สูตรลับโอกาสเปิด 90% ในการได้รับเพชร 19,999 เพชร
Gang, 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 gang. Them bullets rain. If my mans fall down, they say no names. Respect the game for my niggas in the chain gang. Behind the
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์หรือว่าไอเทมโค้ดเกมไม่ว่าจะเป็น ID เกมออนไลน์หรือว่าบริการเติมเกมที่ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับต้องเว็บนี้เลยนะครับขั้นเทพนะครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับบอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ FC ทุกคนเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ พี่ก็มีสูตรลับนะครับ ให้เรามีโอกาสได้ 19,999 เพชรจาก GM นะครับ โดยกิจกรรมตามกลับมานะครับผม กิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมตามกลับมากล่องนี้จะมีเพชรอยู่ข้างในนะครับ 19,999 เพชรนะครับผม นี่นะครับผม มันมีโอกาสลุ้นได้นะครับ แต่ทำยังไงที่เราจะมีโอกาสที่จะได้มากที่สุดนะครับผมถึง 90% เลยนะครับผมสำหรับผมนะที่ผมคิด คือ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก่อนดีกว่าก่อนที่จะพูดนะคือนะครับผมกลุ่มนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมากดเข้าร่วมหน่อยเนาะกลุ่ม FC Top TH นี่เนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับโอเคกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนี่นะครับจะมีน้องที่เขาเปิดแล้วเขาได้กันนะอันนี้เขาจะมาแลกเปลี่ยน UID กันนะครับผมนี่นะแลกกันกรอกนะครับผมแลกกรอก UID นะครับเพื่อที่จะได้กล่องสุ่มเพชรนะอันนี้ก็ได้ครับผมนี่ได้จริงนะครับผมได้จริงนี่ 19,999 เพชรนะครับผมนี่เป็นไงเห็นไหมได้จริงนะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูนะครับผมนี่เห็นไหมโอ้มีคนเอามาโชว์เต็มเลยเฮ้ย เย็ด เฮ้ยมีคนได้ 19,999 เพชร2รอบติด เฮ้ย จริงไหมเนี่ยดูดิเห็นไหม เฮ้ยคนอะไรจะดวงดีขนาดนี้เนี่ยดูดิ 19,999 เพชร2รอบติดครับผม เฮ้ยดวงดีเวอร์นะครับผม อ่ะ ก็นี่นะครับผมเห็นไหมขายได้เท่าไหร่นะครับอ่ะผมบอกไว้ก่อนผมรับซื้อรหัสนะครับผมรหัสที่เปิดได้ 19,999 เพชรในราคา 1,500 บาทนะครับผม ทำไมผมถึงซื้อแค่นี้นะครับผมถ้ามาคำนวณจริงๆแล้วนะครับเคยมีน้องที่เปิดได้ไปแล้วลังเลว่าจะขายให้พี่จริงไหมดีไหมอ่ะคือไม่ยอมขายครับตอนนั้นว่ามันได้ถูกเกินนะครับพอเอาไปเปิดของนู่นนี่นั่นมันเป็นตัวไก่ไงส่วนมากเป็นตัวไก่ที่เปิดได้เพชรกันนะครับส่วนน้อยที่จะเป็นตัวหลักนะ ตัวไก่นะครับพอเปิดได้เอาไปสุ่มของนะครับ 20,000 เพชรแทบไม่ได้อะไรเลยครับผมนะครับผมคือน้องก็เสียใจนะ <laughs> แต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าไม่ได้ขายให้พี่นะพี่รับซื้อนะในราคา 1,500 บาทนะครับผม ในราคา 1,500 นะครับจะเอาไว้สุ่มกิจกรรมอะไรให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมเพชรที่ได้นะเอาไว้เวลาแบบว่ามีกิจกรรมอะไรมาก็จะเอาไปสุ่มให้ดูนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคเนาะนะครับ อ่ะตามนี้นะครับ โอเคนี่เห็นไหมเอาได้เฉยนะครับหูในกลุ่มผมได้เยอะมากน้องๆที่เป็น FC ผมนี่ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมเนี่ย หู เฮ้ย ที่จริงได้เยอะมากๆเลยนะอ่ะโอเคแค่นี้แล้วกันนะคือไปเลื่อนดูเองนะครับในกลุ่มนะผมไปเห็นโอ้โหน้องได้เยอะมากเลยนะครับน้องที่ติดตามผมอยู่นะครับผมนะครับอ่ะสูตรลับนะครับที่จะทำให้เราได้ 19,999 เพชรนะครับโอกาสสูงนะไม่ใช่100%นะครับโอกาส 90% มีโอกาสที่จะได้นะครับผมนะครับง่ายๆนะครับผมแต่ถ้าอยากได้ 100% มันก็มีเหมือนกันนะผมโอกาสนะ คือไปสมัครตัวไก่ครับผมนะเอาง่ายๆนะครับไปสมัครตัวไก่ สมัครไว้เยอะๆผมแนะนำให้ผ่าน Gmail หรือ Google นะครับล็อกอินนะไปสมัครรหัสนะครับไปสมัครGmail ให้เยอะๆสมัคร Gmail เนี่ยไม่ยากนะครับเข้าไป สมัครในอินเทอร์เน็ตเนาะใครไม่รู้ก็ไปค้นหาใน YouTube ว่าวิธีสมัคร Gmail นะครับผม วิธีสมัครอีเมล Gmail นะครับสมัครสักพันรหัสเลยก็ได้ครับผมนะสมัครมาเลยแล้วก็มาเข้าเกม Free Fire ล็อกอินของเซิร์ฟไทยไว้เป็นพันรหัสเลยก็ได้ โอ้แค่100รหัสก็พอละเมื่อยนะครับเป็นพันรหัสเลยก็ได้ครับผมนะแล้ว ให้ตอนที่แบบว่า จะพูดไง <laughs> คือตอนที่ กิจกรรมนี้มานะครับผมกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาเนี่ย เราก็ ไปโพสต์ในกลุ่มของผมนี่แหละนะครับผมว่า อุ้ยแต่มันเหมือนกันมันก็จะเยอะเกินไปบอกว่าเราก็ไปหาสุ่ม UID ของคนที่เป็นตัวหลักมาใส่ก็ได้นะ <laughs> ไปหาสุ่ม UID ของใครก็ได้นะครับอ่ะเราก็ไปค้นหาใน อย่างเช่น แบบนี้ได้ไหมถ้าเราไปดูในแรงในอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีรายชื่อป่าวะ มันจะมีรายชื่อไหม รายชื่อคนรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ในภูมิภาคเนี่ยอย่างงี้ก็ได้เราไปสุ่ม UID ของเขามาเนี่ยครับผมสุ่ม UID ของเขามาปั๊บแล้วก็เอามาใส่ในตัวไก่เรา ในตัวไก่เรามันจะมีช่องใส่ UID ใช่ไหมเอา ถ้าใครยังไม่ได้ดูวิธีการใส่ UID ไปดูคลิปก่อนคลิปนี้ได้นะบอกไว้ก่อนนะครับผม ผมสอนไปแล้วนะครับก็คือไปเอา UID ของตัวหลักของใครก็ได้นะครับผมมากรอกเลยมากรอกของตัวไก่ของเรานะครับผม เป็นพันรหัส โอ้โหพันรหัสผมว่ามีโอกาสได้โคตรสูงนะครับ คนที่ดูผมตอนนี้นะครับในช่องมีไม่กี่คนเองนะครับยังได้กันเยอะขนาดนี้ แล้ว ถ้าเกิดว่า เป็นพันรหัสต่อคนเนี่ยมันมีโอกาสได้ 99% อยู่แล้วมั้งนะผมว่า 99% เลยนะถ้าใครที่สมัครไว้ขยันขนาดนั้นนะแต่ถ้าคุณได้ ถ้าใน 1,000 รหัสนั้นนะ แต่ผมว่าไม่ต้องถึง 1,000 หรอก100 รหัสก็พอละเมื่อย <laughs> นะ100 รหัสนั้นถ้าคุณได้2รหัสนะครับที่ได้ 19,999 เพชรคุณนำมาขายให้ผมได้ 3,000 บาทนะครับผมและกิจกรรมนี้มาบ่อยมาก นะครับสมัครไว้ถือว่าคุ้มนะครับ กิจกรรมนี้มาบ่อยจริงๆนะครับผม สมัครไว้เนี่ยคุ้มจริงๆนะครับสมัครรหัสไว้เลยเยอะๆแล้วจดใส่กระดาษเมมไว้ในโทรศัพท์ก็ได้แต่ผมแนะนำว่ากระดาษดีกว่าหรือในโทรศัพท์ด้วยก็ดีเพราะป้องกันว่ากระดาษหายหรือโทรศัพท์พังนะครับผม เราจะได้มีโอกาสที่จะได้ 19,999 เพชรนะครับ นี่เป็นสูตรที่ผมคิดไว้นานแล้วนะครับผมแต่เพิ่งมาคิดว่าเอ้ยทำคลิปดีกว่าว่ะนะครับผมเคยบอกไปแค่ว่าให้เอาไว้เฉพาะแค่กี่ตัวนะครับผม แบบ เฉพาะแค่ให้ได้ตัวหลักไงก็แบบว่า7คนเนี่ยสมัครไว้แค่7รหัสก็พอแล้วนะครับรหัสไก่อ่ะนะครับผมที่ไม่เข้าเลยนะไม่เข้าเกมนะสมัครไว้แบบทิ้งไว้เฉยเนี่ยพอถึงเวลาค่อยเข้าแบบนี้นะครับ ก็คือ7รหัสอะไรเงี้ย5รหัสอะไรเงี้ยนะครับแต่ครั้งนี้ผมบอกเลยถ้าใครอยากได้เพชรโดยที่ไม่สนว่าเป็นตัวหลักหรือตัวไก่นะครับถ้าได้ตัวหลัก ถ้าได้ตัวไก่ก็นำมาขายได้ได้ตัวหลักก็เอาไปซื้อของที่เราต้องการนะครับผม โอเคเนาะนะครับหรือมีอีกวิธีนึง คือถ้าตัวไก่นั้นเลเวลถึงเลเวล20แล้วหรือเปล่านะก็จะสามารถส่งบัตรเป็นชื่อให้กับตัวหลักเราได้นะครับนำไปขายบัตรเป็นชื่อก็ได้แต่ว่าใครจะมาเล่นถึงเลเวล20นะ ขายคุ้มกว่าไหมนะครับ ถ้านำไปขายคุ้มกว่านำไปสุ่มของไม่คุ้มหรอกเชื่อผมไม่เชื่อลองทำดูได้ผมเคยแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับนำมาขายได้ตังค์แน่นอน 1,500 บาทนะ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อันนี้เป็นสูตรนะก็ผมคิดว่าคลิปนี้ออกไปต้องมีคนทำคลิปตามผมแน่นอนแหละเอาดิ นะครับช่วยกดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยละกันนะครับ คือผมเจอมาเยอะละช่วงเนี้ยนะครับผมทำคลิปอะไรไปก็ไม่รู้ทำไมต้องก๊อปผมอะทำตามผมอะนะแต่คนดูเยอะกว่าผมอีกแล้วเขาก็หาว่าผมเนี่ยไปก๊อปเขาอีกครับทั้งที่เขาทำที่คลิปที่หลังผมตามตูดผมต้อยต้อยต้อยเลยนะครับผม แต่คนดูไม่เข้าใจบอกว่าผมไปก๊อปเขาเพราะช่องเขาดังกว่าผมและมีคนดูเยอะกว่าโอเคครับประมาณนั้นนะ บางทีก็น้อยใจนะแต่ว่าไม่เป็นไรผม เกิดแก่เจ็บตายนะทำเพื่อความสุขมากันนะครับผมแต่บางทีมันเครียดตอนที่ว่าเราโดนด่าจากคนที่แบบว่าไม่รู้นะโอเคครับประมาณนี้นะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าปล่อยผ่านแล้วกันนะครับโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย